บัณฑิตวรรควรรณนาเรื่องพระราธะเถระ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภท่านพระราธะตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า นิธิ นังวะ ปวะ ตะตาลัง เป็นต้น ในวงเล็บปิด ราธพราหมณ์ซูบผอมเพราะไม่ได้บวช ได้ยินว่าพระราธะนั้นในเวลาเป็นคฤหัสถ์ได้เป็นพราหมณ์ตกยากอยู่ในกรุงสาวัตถี เขาคิดว่าเราเลี้ยงชีพอยู่ในสำนักของภิกษุทั้งหลาย เขาคิดว่าเราจักเลี้ยงชีพอยู่ในสำนักของภิกษุทั้งหลายดังนี้แล้ว ไปสู่วิหารดายหญ้ากวาดบริเวณถวายวัตถุ มีน้ำล้างหน้าเป็นต้นอยู่ในวิหารแล้ว ภิกษุทั้งหลายได้สงเคราะห์เธอแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่ปรารถนาจะให้บวช เขาไม่ได้บวชจึงซูบผอมแล้ว วงเล็บปิด ราธพราหมณ์มีอุปนิสัยพระอรหันต์ ภายหลังวันหนึ่ง พระศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลกในเวลาใกล้รุ่ง ทอดพระเนตรเห็นพราหมณ์นั้นแล้ว ทรงใคร่ครวญอยู่ว่า เหตุอะไรหนอดังนี้แล้ว ทรงทราบว่า ราธพราหมณ์จักเป็นพระอรหันต์ ในเวลาเย็น เป็นเหมือนเสด็จเที่ยวจาริก ไปในวิหาร เสด็จไปสู่ สำนักของพราหมณ์แล้วตรัสถามว่า พราหมณ์เธอเที่ยวทำอะไรอยู่ เขากราบทูลว่าข้าพระองค์ทำวัตรปฏิบัติแก่ภิกษุทั้งหลายอยู่พระเจ้าข้า พระศาสดาเธอได้ทำการสงเคราะห์ จากสำนักของภิกษุเหล่านั้นหรือ พราหมณ์พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ได้แต่เพียงอาหารแต่ท่านไม่ให้ข้าพระองค์บวช วงเล็บปิด พระสารีบุตรเป็นผู้กตัญญูกตเวที พระศาสดารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเรื่องนั้นแล้ว ตรัสถามความนั้นแล้ว ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย ใครๆระลึกถึงคุณของพราหมณ์นี้ได้บ้าง มีอยู่บ้างหรือ พระสารีบุตรเถระกราบทูลว่าพระเจ้าข้า ข้าพระองค์ระลึกได้ เมื่อข้าพระองค์เที่ยวบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ พราหมณ์นี้ให้คนถวาย ภิกษาทัพพีหนึ่งที่เขานำมาเพื่อตน ข้าพระองค์รำลึกถึงคุณของพราหมณ์นี้ได้ เมื่อพระศาสดาตรัสว่าสารีบุตร ก็การที่เธอเปลื้องพราหมณ์ผู้มีอุปการะอันกระทำแล้วอย่างนี้จากทุกข์ไม่ควรหรือ ท่านกราบทูลว่าดีละพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์จักให้เขาบวช จึงให้พราหมณ์นั้นบวชแล้ว วงเล็บปิด พราหมณ์บวชแล้วเป็นคนว่าง่าย อาสนะที่สุดแห่งอาสนะในโรงฉันย่อมถึงแก่ท่าน ท่านลำบาก อยู่ด้วยอาหารอันมีข้าวยาคู และพัดเป็นต้น พระเถระพาท่านหลีกไปสู่ที่จาริกแล้ว กล่าวสอน พร่ำสอนท่านเนืองๆว่าสิ่งนี้คุณควรทำ สิ่งนี้คุณไม่ควรทำเป็นต้น ท่านได้เป็นผู้ว่าง่าย มีปกติรับเอาโอวาทโดยเบื้องขวาแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อท่านปฏิบัติตามคำที่พระเถระพร่ำสอนอยู่โดย 2-3 วันเท่านั้น ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ แล้วพระเถระพาท่านไปสู่สำนักพระศาสดาถวายบังคมนั่งแล้ว ลำดับนั้นพระศาสดาทรงทำปฏิสันถารท่านแล้วตรัสว่า สารีบุตรอันเตวาสิกของเธอเป็นผู้ว่าง่ายแลหรือ พระเถระอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ เธอเป็นผู้ว่าง่ายเหลือเกิน เมื่อโทษใดๆที่ข้าพระองค์แม้กล่าวสอนอยู่ไม่เคยโกรธเลย พระศาสดา สารีบุตร เธอเมื่อได้สัทธิวิหาริก เห็นปานนี้จะพึงรับได้ประมาณเท่าไหร่ พระเถระข้าพระองค์พึงรับได้แม้มากทีเดียวพระเจ้าค่ะ พระสารีบุตรกล่าวสรรเสริญ พระภิกษุกล่าวสรรเสริญพระสารีบุตรและพระราธะ ภายหลังวันหนึ่ง พระภิกษุ สนทนากันในโรงธรรมว่า ได้ยินว่าพระสารีบุตรเถระเป็นผู้กตัญญูกตเวที ระลึกถึงอุปการะศักดิ์ว่าภิกษาหารทัพพีหนึ่ง ภิกษาทัพพีหนึ่งให้แก่พราหมณ์ ตกยากบวชแล้ว แม้พระราธะเถระก็เป็นผู้อดทน ต่อโอวาทได้ต่อท่านผู้ควรแก่การสั่งสอนเหมือนกันแล้ว วงเล็บปิดพระศาสดาทรงแสดง อารีนจิตตชาดก พระศาสดาทรงสดับคาถาของภิกษุเหล่านั้นแล้วตรัสว่าภิกษุ ทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้ ถึงในกาลก่อนสารีบุตรเป็นผู้กตัญญูกตเวทีเหมือนกันดังนี้แล้ว เพื่อประกาศความนั้นจึงตรัสอารีนจิตตชาดกในทุกกนิบาตนี้ให้พิสดารว่า เสนาหมู่ใหญ่อาศัยอารีนจิตตกุมารร่าเริงทั่วกันแล้ว ได้ให้ช้างจับพระเจ้าโกศลทั้งเป็น ผู้ไม่พอพระทัยด้วยราชสมบัติ ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยนิสัยอย่างนี้ เป็นผู้มีความเพียรอันปรารภแล้ว เจริญกุศลธรรมอยู่ เพื่อบรรลุธรรมเป็นแดนเกษมจากโยคะ พึงบรรลุธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งสังโยชน์ทั้งปวงโดยลำดับ ได้ยินว่าช้างตัวหนึ่งเที่ยวไปตัวเดียว รู้อุปการะที่พวกช่างไม้ทำแล้วแก่ตน โดยภาวะคือทำเท้าให้หายโรค แล้วให้ลูกช้างตัวขาวปลอดในครั้งนั้น ได้เป็นพระสารีบุตรเถระแล้ว เล็บปิดภิกษุควรเป็นผู้ว่าง่ายอย่างพระราธะ พระศาสดาครั้นตรัสชาดก ปรารภพระเถระอย่างนั้นแล้ว ทรงปรารภพระราธะเถระตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาภิกษุควรเป็นผู้ว่าง่ายเหมือนราธะ แม้อาจารย์ชี้โทษกล่าวสอนอยู่ก็ไม่ควรโกรธ อนึ่งควรเห็นบุคคลผู้ให้โอวาทเสมือนบุคคลผู้บอกขุมทรัพย์ให้ฉะนั้น ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม ได้ตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลพึงเห็นเป็นผู้มีปัญญาใดซึ่งเป็นผู้กล่าวนิคหะชี้โทษ ว่าเป็นเหมือนผู้บอกชี้ขุมทรัพย์ให้ พึงคบผู้มีปัญญาเช่นนั้นซึ่งเป็นบัณฑิต เพราะว่าเมื่อคบท่านผู้เช่นนั้น มีแต่คุณอย่างประเสริฐไม่มีโทษที่ลามก แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่านิธินังได้แก่หม้อแห่งขุมทรัพย์อันเต็มด้วยเงินทองเป็นต้น ซึ่งเขาเก็บ ฝังเก็บไว้ในที่นั้น บทว่าปวัตลัง คือเหมือนอย่างผู้ทำความอนุเคราะห์คนเข็ญใจ ซึ่งเป็นอยู่โดยฝืดเคืองแล้วชักชวนว่า ท่านจงมาเราจักชี้อุบายเลี้ยงชีพโดยสะดวกแก่ท่านดังนี้แล้ว นำไปยังที่ขุมทรัพย์แล้ว เหยียดมือออกบอกว่าท่านจงถือเอาทรัพย์สินนี้ ทรัพย์นี้เลี้ยงชีพตามสบายเถิด วินิจฉัยในบทว่าวัชทัสสินทัสสินัง ภิกษุผู้ชี้โทษมีสองจำพวกคือ ภิกษุคอยแสหาโทษด้วยคิดว่าเราจะข่มภิกษุนั้นด้วยมารยาทอันไม่สมควร หรือด้วยความพลั้งพลาดอันนี้ในท่ามกลางสงฆ์ ดังนี้จำพวกหนึ่ง ภิกษุผู้ดำรงอยู่แล้วตามสภาพด้วยสามารถแห่งการอุ้มชูด้วยการแลดูโทษนั้นๆเพื่อประโยชน์จะให้รู้สิ่งที่ยังไม่รู้เพื่อต้องการจะได้ตามถือเอาสิ่งที่รู้แล้วและเพราะความเป็นผู้ปรารถนาความเจริญแห่งคุณมีศีลเป็นต้นแก่ผู้นั้นจำพวกหนึ่ง ภิกษุจำพวกหลังนี้ พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์ในบทว่า วัชชทัสสะสีนัง นี้คนเข็ญใจถูกคนอื่นคุกคามก็ดี ชี้ขุมทรัพย์ให้ว่าแกจงถือเอาทรัพย์นี้ย่อมไม่ทำความโกรธมีแต่ปราโมทย์อย่างเดียวฉันใด เมื่อบุคคลเห็นปานดังนี้เห็นมารยาทที่บางคนก็ดี ความพลั้งพลาดก็ดีแล้วบอกอยู่ ผู้ลบบอกไม่ควรทำความโกรธ ผู้รับบอกไม่ควรทำความโกรธ ควรเป็นผู้ยินดีอย่างเดียวฉันนั้น ควรปราวนาทีเดียวว่าท่านเจ้าข้ากรรมอันใหญ่อันใต้เท้าผู้ตั้งอยู่ในฐานเป็นอาจารย์เป็นอุปัชฌาย์ของกระผมแล้วสั่งสอนอยู่ก็ทำแล้วแม้ต่อไป ใต้เท้าพึงโอวาทกระผมดังนี้ บทความว่านิคยะหะเวทีความว่า ก็อาจารย์บางท่านเห็นมารยาทอันมิบังควรก็ดี ความพลั้งพลาดก็ดี ของพวกศิษย์มีสัทธิวิหาริกเป็นอาทิแล้ว ไม่อาจเพื่อจะพูดด้วยเกรงว่า ศิษย์ผู้นี้อุปัฏฐากเราอยู่ ด้วยกิจวัตร มิให้ น้ำบ้วนปากเป็นต้นแก่เราโดยเคารพ ถ้าเราจักว่าเธอไซร้ เธอจักไม่เป็นอุปัฏฐากเรา ความเสื่อมจักมีแก่เรา ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ย่อมหาชื่อว่าเป็นผู้กล่าวนิคหะไม่ เธอผู้นั้นชื่อว่า เรี่ยรายหยากเยื่อลงในศาสนานี้ ส่วนอาจารย์ใดเมื่อเห็นโทษปานนั้นแล้ว คุกคาม ประณาม ลงทัณฑกรรม ไล่ออกจากวิหาร ตามสมควรแก่โทษ ให้ศึกษาอยู่ อาจารย์นี้ชื่อว่าผู้กล่าวนิคหะ แม้เหมือนอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมจริงอย่างนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคำนี้ว่า ดูก่อนอานนท์ เราจักกล่าวข่มข่ม ดูก่อนอานนท์ เราจักกล่าวยกย่องผู้ใดเป็นสาระ ผู้นั้นจักดำรงอยู่ได้ บทว่าเมธาวี คือผู้ประกอบด้วยปัญญา มีโอชะอันเกิดแต่ธรรม บทว่าตาทิสังเป็นต้น ความว่าบุคคลพึงคบ คือพึงเข้าไปนั่งใกล้ บัณฑิตเห็นปานนั้น เพราะเมื่ออันเตวาสิกคบอาจารย์เช่นนั้นอยู่ คุณอย่างประเสริฐย่อมมี โทษที่ลามกย่อมไม่มี คือมีแต่ความเจริญอย่างเดียว ไม่มีความเสื่อมเสีย ในที่สุดเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องภิกษุอัสสชิและปุนัพพสุกะ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุอัสสชิ และปุนัพพสุภะ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า โอเทวยานุสาเสยยะ โอเทยานุสาเสยยะ เสยยะ เสยยะ เป็นต้น ก็เทศนาก็ตั้งขึ้นแล้วที่กิตาคีรี วงเล็บปิดภิกษุลามกต้องถูกปัพพาชนียกรรม ดังได้สดับมาภิกษุสองรูปนั้น แม้เป็นสัทธาวิหาริกของพระอัครสาวกก็จริง ถึงอย่างนั้นเธอก็กลายเป็นอลัชชีเป็นภิกษุชั่ว ภิกษุสองรูปนั้นเมื่ออยู่ที่กีฏาคีรีกับภิกษุ500รูป ซึ่งเป็นบริวารของตนล้วน เป็นผู้ชั่วช้าทำอนาจารหลายอย่างหลายประการ เป็นต้นว่าปลูกต้นไม้กระถางเองบ้าง ใช้ให้เขาปลูกบ้าง ทำกรรมแห่งภิกษุผู้ประทุษร้ายสกุล เลี้ยงชีพด้วยปัจจัยอันเกิดแต่กรรมนั้น ได้ทำอาวาสนั้นมิให้เป็นที่อยู่แห่งพวกภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก พระศาสดาทรงสดับข่าวนั้นแล้ว ตรัสเรียกพระอัครสาวกทั้งสองพร้อมด้วยบริวารมา เพื่อทรงประสงค์ทำปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุพวกนั้นแล้ว ตรัสว่าสารีบุตรและโมคคัลลานะ เธอพากันไปเถิดในภิกษุเหล่านั้น เหล่าใดไม่เชื่อฟังคำของเธอ จงทำปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุเหล่านั้น ส่วนเหล่าใดเชื่อฟังคำจงว่ากล่าวสั่งสอนเหล่านั้น ธรรมดาผู้ว่ากล่าวสั่งสอนย่อมไม่เป็นที่รักของผู้ที่ไม่ใช่บัณฑิตเท่านั้น แต่เป็นที่รักที่ชอบใจของบัณฑิตทั้งหลายดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิ แสดงธรรมจึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้ใดพึงว่ากล่าวพึงสอนและพึงห้ามจากธรรมของอสัตบุรุษ ผู้นั้นแลย่อมเป็นที่รักของสัตบุรุษทั้งหลายไม่เป็นที่รักของพวกอสัตตบุรุษ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าโอเทยะความว่าเมื่อเกิดเรื่องขึ้นแล้วจึงกล่าว ชื่อว่าย่อมโอวาทเมื่อยังไม่เกิดเรื่องชี้โทษอันยังมาไม่ถึงด้วยสามารถเป็นต้นว่าแม้โทษจะพึงมีแก่ท่านดังนี้ ชื่อว่าย่อมอนุศาสน์กล่าวต่อหน้าชื่อว่าย่อมโอวาทส่งทูตหรือศาสตร์ไปในที่ลับหลังชื่อว่าย่อมอนุศาสน์ แม้กล่าวคราวเดียวชื่อว่าย่อมโอวาทกล่าวบ่อยๆชื่อว่าย่อมอนุศาสน์ อีกอย่างหนึ่งกำลังโอวาทนั่นแลชื่อว่าอนุศาสน์ พึงกล่าวสั่งสอนอย่างนี้ด้วยประการฉะนี้ คำว่าอาสัพพพา ความว่าพึงห้ามจากอกุศลธรรมพึงให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมบทว่าสตังหมายความว่า บุคคลเห็นปานนี้แล้วย่อมเป็นที่รักแห่งสัตบุรุษทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นแต่ผู้ว่ากล่าวผู้สั่งสอนนั้น ย่อมไม่เป็นที่รักแห่งพวกที่ไม่เป็นธรรม มีปรโลกอันข้ามล่วงแล้วผู้เห็นแก่อามิสบวชเพื่อประโยชน์แห่งการเลี้ยงชีพเหล่านั้นชื่อว่าอสัตบุรุษ ผู้ที่ทิ่มแทงด้วยหอกคือปากอย่างนี้ว่า ท่านไม่ใช่อุปัชฌาย์อาจารย์ของเรา ว่ากล่าวพวกเราทำไม ในเวลาจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นแล้ว ฝ่ายพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ไปที่กีฬาคีรีนั้นว่ากล่าวสั่งสอนภิกษุเหล่านั้น ในภิกษุเหล่านั้นบางพวกก็รับโอวาทตั้งใจประพฤติปฏิบัติบางพวกก็สึกไปบางพวก ต้องปัพพาชนียกรรมดังนี้แล เรื่องภิกษุอัสสชิและปุณพสุภะจบ เรื่องพระฉันนะเถระข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระฉันนะเถระ ตรัส พระธรรมเทศนานี้ว่าณพระเชปาปะเกมิเตเป็นต้น วงเล็บปิดพระฉันนะเถระด่าพระอัครสาวก ดังได้สดับมาท่านพระฉันนะนั้นด่าพระอัครสาวกทั้งสองว่า เราเมื่อตามเสด็จออกมหาวิเนศกรม กับพระเจ้าลูกเธอของเราทั้งหลายในเวลานั้นไม่ได้เห็นผู้อื่นแม้แต่สักคนเดียว แต่บัดนี้ท่านผู้นี้ ท่านพวกนี้เที่ยวกล่าวว่าเราชื่อสารีบุตรเราชื่อโมคคัลลานะ พวกเราเป็นอัครสาวก พระศาสดาทรงสดับข่าวนั้นแต่สำนักภิกษุทั้งหลายแล้วรับสั่งให้หาพระชนะเถระมา ตรัสสอนแล้วท่านนิ่งในชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ยังกลับไปด่าพระเถระทั้งหลายเหมือนอย่างนั้นอีกพระศาสดารับสั่งให้หาท่านที่กำลังด่ามาแล้วตรัสสอนอย่างนั้นถึง3 ครั้งแล้วตรัสเตือนว่า ฉันนะ ชื่อว่าอัครสาวกทั้งสองเป็นกัลยาณมิตรเป็นบุรุษชั้นสูง ของเธอเธอจงเสพจงคบกัลยาณมิตรเห็นปานนี้แล้วดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลไม่ควรคบบาปมิตรไม่ควรคบบุรุษต่ำช้า ควรคบกัลยาณมิตร ควรคบบุรุษสูงสุด แก้อรรถ เนื้อความแห่งพระคาถานั้นว่าคนผู้ยินดีในอกุศลกรรมมีกายทุจริตเป็นต้นชื่อว่าบาปมิตร คนผู้ชักนำในเหตุอันไม่สมควรมีการตัดช่องเป็นต้นก็ดี อันต่างโดยการแสวงหาไม่ควร21อย่างก็ดี ชื่อว่าบุรุษต่ำช้าอันหนึ่งชนสองจำพวกนั้นชื่อว่าเป็นทั้งบาปมิตรทั้งบุรุษต่ำช้า บุคคลไม่ควรคบคือไม่ควรนั่งใกล้เขาเหล่านั้น ฝ่ายชนผู้ผิดตรงกันข้ามชื่อว่าเป็นทั้งกัลยาณมิตรทั้งสัตบุรุษ บุคคลผู้ควรคบคือควรนั่งใกล้ท่านเหล่านั้น ในเวลาจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นแล้ว พระศาสดาตรัสสั่งให้พงพรหมทัณฑ์พระชนะ ฝ่ายพระชนะเถระแม้ได้ฟังพระโอวาทแล้วก็ยังด่าขู่พวกภิกษุอยู่อีกเหมือน ก่อนนั้นเอง พวกภิกษุก็กราบทูลแต่พระศาสดาอีกพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่พวกเธอจักไม่อาจเพื่อให้ฉันณสำเนียกได้แต่เมื่อเราปรินิพพานแล้ว จึงจักอาจดังนี้แล้วเมื่อท่านพระอานนท์ทูลถามในเวลาจวนจะเสด็จปรินิพพานว่า พระเจ้าข้าอันพวกข้าพระองค์จะพึงปฏิบัติในพระชนะเถระนั้นเป็นอย่างไร จึงตรัสบังคับว่าอานนท์พวกเธอพึงลงพรหมทัณฑ์แก่ชนะภิกษุเถิด พระชนะนั้นเมื่อพระศาสดาเสด็จปรินิพพานแล้วได้ฟังพรหมทัณฑ์ที่พระอานนทเถระยกขึ้นแล้วมีทุกข์เสียใจล้มสลบถึง3 ครั้ง แล้ววิงวอนว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญอาคะท่านอย่าให้กระผมชิบหายเลยดังนี้แล้วบำเพ็ญวัดอยู่โดยชอบต่อการไม่นานนักก็บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายแล้วฉะนี้แล